คุณแม่เป็นโรคไตเป็นไตระยะที่ ห้า ปรึกษาแล้วว่ามันจะต้องทำการฟอกไต มีการบวมที่เท้า มีอาการเหมือนเหนื่อย ของเสียในร่างกายน่าจะเยอะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินยามาศนะคะ คุณแม่ก็คือมีอายุค่อนข้างจะเยอะแล้ว มองหาสารอาหารที่จะมาช่วยในการดูแลแม่ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น อย่างน้อยก็คือไม่ต้องฟอกไต ก่อนจะทาน UMI ค่าของ GFR ก็คือเป็น เจ็ด จนเราไปเจอสารอาหารบำบัดที่อยู่ในรูปแบบเจล UMI มีการวิจัยมันเป็นนวัตกรรม แล้วรูปแบบก็คือเป็นเจล เราก็เลยตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แม่ทาน ก็ทานไปประมาณ หนึ่ง เดือน หลังจากทานแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนค่า GFR ขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดหก ซึ่งเป็นผลที่น่าพอใจมาก อาการต่างๆก็ดีขึ้น อย่างเช่นมีการบวมที่เท้าก็หายบวม ก่อนหน้าจริงๆแล้วเราก็จะทาน UMI ประมาณเช้าหนึ่ง เย็นหนึ่ง แล้วก็ทานฮาร์ดอีกหนึ่ง อาการก็ดีแล้วล่ะ แต่เราเห็นว่าคุณแม่มีอาการเหมือนเหนื่อย ของเสียในร่างกายน่าจะเยอะ ก็เลยเพิ่มปริมาณ UMI เป็นสามซอง เป็นเช้ากลางวันเย็นก็ดีขึ้น ความเหนื่อย ความอ่อนล้าต่างๆ ก็หายไป มีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีมาก UMI เนี่ย กินเข้าไปแล้วเห็นผล เรามั่นใจในผลิตภัณฑ์สารอาหารที่เป็นรูปเจล UMI กับฮาร์ดเนี่ย มันเป็นเจล มันทานง่าย รสชาติก็ค่อนข้างโอเค อร่อยด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะกินแบบกินง่าย ทานง่าย ก็ต้องขอบคุณ UMI ที่บอกว่าทำให้ไม่ต้องฟอกไตแล้วทุกอย่างค่อนข้างจะโอเค ทุกคนในบ้านก็ค่อนข้าง happy ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ แล้วก็จะทานกันต่อไปเพื่อสุขภาพของคนในบ้านที่ดี